สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแป้งแล้วก็พี่พิษอีกแล้วนะคะ ที่รวยสมบัติกมเก้าจังหวัดหนองคายค่ะ วันนี้แป้งกับพี่พิษจะมีรถมาแนะนำนะคะ มีเข้ามาใหม่เยอะแยะเลยค่ะพร้อมกับโปรโมชั่นเด็ด ๆนะคะ ที่จะมาฝากให้ลูกค้าฟังวันนี้นะคะ ไปพบกับโปรโมชั่นไปฟังโปรโมชั่นกับพี่พีทได้เลยนะคะ เชิญค่ะ
ค่ะมาฟังโปรโมชั่นพิเศษกับพีทกันเลยนะคะลูกค้าโปรโมชั่นพิเศษที่รวยสมบัติสาขากมเก้านะคะฟรีประกันภัยพรบค่าดำเนินการทุกอย่างนะคะลูกค้าพิเศษสุดนะคะลูกค้าออกรถเพียงเก้าบาทเท่านั้นนะคะลูกค้าเก้าบาทก็ได้รับรถไปขับแล้วนะคะลูกค้าแถมขับฟรีอีกสี่สิบห้าวันด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญสุดๆนะคะลูกค้าทางร้านเรามีฟรีบริการทำสัญญานอกพื้นที่จัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะที่สำคัญสุดๆเลยนะคะลูกค้าก็คือสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจรถยนต์มือสองกับรวยสมบัติของเราเรามีรถให้เลือกมากมายเลยนะคะลูกค้าไม่ว่าจะเป็นสายซิ่งสายแว้นนะคะลูกค้าในส่วนของรถกระบะนะคะลูกค้าผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพัน บาทนะคะแล้วก็รถเก๋งนะคะรถปีใหม่ไม่น้อยนะคะลูกค้าผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พัน บาทเท่านั้นค่ะ
เก้าบาทเด้อพี่น้องฝากมาเด้อจ้า
ออกรถเก้าบาททางร้านนะคะลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจรถยนต์มือสองแล้วนะคะลูกค้ารวยสมบัติของเรามีช่องทางติดต่อที่เพจ Facebook นะคะลูกค้ารถยนต์มือสองหนองคายหรือว่าจะเป็นเบอร์โทรนะคะลูกค้า ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สี่ สาม สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ
ฝากมาเด้อจ้า ของดีมีจำนวนจำกัดจ้า
ออกเก้าบาททั้งร้านนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่มองหา บี เอ็ม คันใหญ่ๆแบบนี้นะคะคันนี้ก็ขายเด้อจ้าสนใจเข้ามาทดลองขับกันได้นะคะ